คสช.อนุมัติโครงการสำคัญนะครับ รวมไปถึงการจัดหารถเมล์ NGV ใหม่ด้วยครับ ติดตามกับคุณระวีวรรณสมรภูมิรายงานสดเข้ามาครับ เชิญครับ
ค่ะคุณรณภพคะที่ผลการประชุมของคสช.นะคะก็มีมติให้ขสมก.จัดซื้อรถเมล์ใหม่ NGV 3,500 คันค่ะ พันเอกวินธัย สุวารีทีมโฆษกคสช.แถลงผลการประชุมคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.เป็นประธานในวันนี้ว่าคสช.ได้มีการพิจารณากฎหมายที่คณะกรรมการกฤษฎีกาเห็นชอบที่นำเข้าหารือในคสช. 12 ฉบับจาก 38 ฉบับเช่นร่างพรบกองทุนสื่อเพื่อความปลอดภัยและสร้างสรรค์ร่างพรบประกันชีวิตและที่ผ่านมาได้มีการนำกฎหมายเร่งด่วนเข้าพิจารณาในคสช.แล้ว 5 ฉบับเช่นสนธิสัญญาแฟกก้าร่างกฎกระทรวงยกเว้นค่าธรรมเนียมรายปีแก่ผู้ประกอบกิจการโรงงานนอกจากนี้ยังมีพรบที่ยังค้างในครม.ชุดเก่าจำนวน 138 ฉบับโดยผ่านคสช.ไปแล้ว 5 ฉบับและเตรียมเข้าสนช.ต่อไปเช่นร่างพรบทวงถามหนี้ร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมแพ่งและพาณิชย์สำหรับกรอบสุดท้ายคือการยกร่างกฎหมายที่ยังไม่ผ่านครม.และยังค้างอยู่ในแต่ละหน่วยงานซึ่งแต่ละกระทรวงจำเป็นต้องไปแก้ไข ทั้งนี้คสช.ยังได้ดำเนินการที่สำคัญทั้งในแง่การเร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณปี 2558 งบลงทุนของรัฐวิสาหกิจส่วนการจัดทำแผนการพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษของคสช.ได้มอบหมายให้สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติไปดำเนินการเพื่อลดข้อจำกัดด้านกฎหมายเพิ่มประสิทธิภาพของโครงสร้างพื้นฐานและระบบสาธารณูปโภคและยังให้มีการประชาสัมพันธ์ในการลงทุนในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมที่ถือเป็นวิถีการออมเงินที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเพื่อให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในการที่ไทยจะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนด้วยค่ะ นอกจากนี้หัวหน้าคสช.ยังสั่งให้ขสมก.จัดซื้อรถเมล์ NGV ใหม่ 3,500 คันพร้อมกับพิจารณาความพร้อมในการใช้ NGV และการยกระดับเส้นทางการเดินรถให้เหมาะสมด้วยค่ะ ค่ะอย่างไรก็ตามในวันพรุ่งนี้นะคะฝ่ายกฎหมายของคสช.ก็เตรียมที่จะชี้แจงเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญและก็รายละเอียดด้านกฎหมายที่ทำเนียบรัฐบาลในวันพรุ่งนี้เวลา 10 นาฬิกาด้วยค่ะคุณรณภพคะ